มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ประทีปธรรมของท้องถิ่น ประเทืองค่าประชาชน สาขาวิชาชีววิทยา สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ดำรงอยู่ สืบทอดเผ่าพันธุ์ได้อย่างไร สาขาวิชาชีววิทยามีคำตอบ คุณจะได้เรียนรู้เรื่องราวความมหัศจรรย์ของชีวิตจากศาสตร์แขนงต่างๆ อย่างน่าตื่นตา ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ จุลินทรีย์ นิเวศวิทยา หรือแม้กระทั่งโครโมโซม และ DNA เราเน้นให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติในห้องทดลองจริง สร้างสรรค์งานวิจัย สู่การเป็นนักวิจัยมืออาชีพ มีความสุขกับการได้เรียนรู้ และหาคำตอบของสิ่งมีชีวิตด้วยศาสตร์ทางด้านชีววิทยา มุ่งสู่ความเป็นสากล สานคุณค่าทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเป็นแหล่งองค์ความรู้ของชุมชนอย่างยั่งยืน ที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เรียนใกล้บ้าน ใกล้ธรรมชาติ พัฒนาท้องถิ่นบ้านเรา แล้วพบกันนะครับ